สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลประจำวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นะครับค่ำคืนนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจมานำเสนอกันเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับก็ขอฝากกันไว้ก่อนเลยนะครับว่าเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ @zeanmhee98 นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะฮะโดยทายคู่หลักของเราวันนี้ก็เป็นการเจอกันระหว่างโปรตุเกสกับโปแลนด์นั่นเองนะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์นะฮะถ้าทายถูกก็รับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คู่แรกของเราในค่ำคืนนี้นะครับขอพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกครับการเจอกันระหว่างโปรตุเกสกับโปแลนด์นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นคู่ VP ของเรานะครับใครที่อยากจะร่วมลุ้นรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้นะครับก็ทายผลคู่นี้กันเข้ามาได้เลยครับทีมไหนชนะทีมไหนยิงก่อนแล้วก็จบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับก็เชิญได้เลยนะครับ ผลงานล่าสุดของโปรตุเกสนะครับเสมอกับสกอตแลนด์มา0-0ครับเป็นการหยุดสถิติชนะรวดเอาไว้ที่3นัดติดต่อกันนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 7 ของตารางฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งนะครับ ขณะที่ทีมชาติโปแลนด์นะครับเกมล่าสุดเสมอกับโครเอเชียมาแบบสนุกเลยนะครับ3-3นะฮะก่อนหน้านี้นี่แพ้มา2นัดติดต่อกันนะครับเท่ากับว่าไม่ชนะใครมา3นัดแล้วนะครับ ตอนนี้รั้งอยู่ที่อันดับ31ของตารางฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่โปรตุเกสของโรเบโตมาร์ติเนสกันก่อนนะครับก็ผู้เล่นที่จะไม่สามารถลงสนามให้กับทีมได้นะครับนั่นก็คือเปโดร กอนคาเวสนะครับเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บครับ การจัดทัพวันนี้ครับมาในระบบ 4-3-3 ครับจะมีดิโอโกคอสตารับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยดิโอโกดาโลรูเบนดิอาส กอนซาโลอินาซิโอแล้วก็นูโนเมนเดสนะครับ แดนกลางครับส่งให้แบร์นาโดซิลวาเดินเกมร่วมกันกับบูโน่แฟร์นันส์นะครับโดยจะมีชัวปาลินยาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับครับแดนบนครับก็จะมีเปโดเนโตเล่นริมเส้นคนละฟากกับราฟาเอลเลอานะฮะส่วนกองหน้าตัวเป้าก็ฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับซึ่งฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว13ประตู1แอสซิสต์นะครับแล้วก็เป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลเลยครับจากการกดไป133นัดจากการลงสนาม215เกมกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับและเขาก็เป็นผู้ถือครองสถิติการ ลงเล่นมากสุดให้กับโปรตุเกสด้วยเช่นกันนะครับ ไปดูกันที่ฝั่งผู้มาเยือนโปแลนด์ของมิเชลโพเบรียสนะครับก็วันนี้เนี่ยปัญหาหลักๆเลยนะครับก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับกองหน้ากัปตันทีมเนี่ยนะฮะเจ็บมาจากการเล่นให้กับบาร์เซโลนาครับต้องพักอย่างน้อย10วันนะฮะก็ไม่สามารถเล่นให้กับทีมได้ไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ด้วยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 3-5-2 ครับมาซินบูก้ารับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับ 3 เซนเตอร์ประกอบไปด้วยคามิลเพียสคอฟสกี้ยานเบดนาเล็กแล้วก็ยาคุบคิวิออนนะครับ แดนกลางครับส่งให้เซบาสเตียนซีมานสกี้นะครับคุมเกมกับยาคุบโมเดอร์แล้วก็เพียโทซีลินสกี้นะครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างเนี่ยนะฮะจะใช้เป็นเพอร์เมสลาฟานคอฟสกี้ครับแล้วก็นิโคล่าซาเลฟสกี้ครับแดนหน้าในวันที่ไม่มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับก็จะใช้เป็นคาชเปอร์อูบานสกี้ครับล่าตะข่ายร่วมกันกับตัวความหวังสูงสุดอย่างคริสตอฟพิออนเต็กนะครับเจ้าของผลงาน13 ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้ 14 ครั้งนะครับเป็นโปรตุเกสที่ชนะไปได้ 7 นัดครับเสมอ 4 แล้วก็แพ้ 3 นะฮะโดยที่ทีมฝอยทองเนี่ยนะครับไม่เสียท่าให้กับโปแลนด์เลยนะครับในการดวลกัน 6 ครั้งที่ผ่านมานะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับโปแลนด์อาการน่าเป็นห่วงทีเดียวครับฟอร์มช่วงหลังนี่ไม่ดีเลยนะฮะไม่ชนะมา 3 นัดติดต่อกันครับแถมเกมนี้จะไม่มีกองหน้าตัวเก่งตัวความหวังแล้วก็เป็นกัปตันทีมอย่างเลวานดอฟสกี้ด้วยนะครับดูแลลำบากแน่นอนครับโปรตุเกสอาวุธเยอะครับแถมฟอร์มโดยรวมก็ดูดีกว่าครับมองว่าจะชนะได้แต่คู่นี้ผมยังไม่ขอ confirm นะฮะขอเช็คเรื่องข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงเย็นๆค่ำๆกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวในทางสุดท้ายเนี่ยนะฮะจะส่งให้ในหมู่บ้านของเราเหมือนเดิมครับกับเซียนหมี 98 นะฮะนอกจากนี้นะครับเรายังมีแนวทางดีๆคู่อื่นด้วยนะครับรวมถึงโครงการชุดสเต็ปจัดให้เหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติสกอตแลนด์กับโครเอเชียนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของสกอตแลนด์นะครับเสมอกับโปรตุเกสมา0-0นะครับก็เป็นการเก็บแต้มได้เป็นครั้งแรกในรอบ 5 นัดนะครับปัจจุบันครับรั้งอยู่ที่อันดับ 51 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่ทีมชาติโครเอเชียนะครับเกมล่าสุดเสมอกับโปแลนด์มา3-3ครับเป็นการหยุดสถิติชนะรวดเอาไว้ที่ 2 เกมนะฮะปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 12 ของตาราง FIFA World Ranking นั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่สกอตแลนด์ของสตีฟคลาร์กกันก่อนนะครับก็ยังไม่มีเชอดัมส์นะครับกองหน้าจากโตริโนที่มีปัญหาการบาดเจ็บครับอีกคนคือลุยส์มอร์แกนนะครับที่เดี้ยงเช่นกันนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 ครับก็จะมีเครกกอร์ดอนรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยแอนโทนี ราวสัน จอห์นซุตทา แกรนท์แฮนลี่แล้วก็แอนดี้โรเบอร์สันนะครับ แดนกลางครับส่งให้บิลลี่กิลมอร์ครับคุมเกมร่วมกันกับเคนนี่แม็กลีนนะครับโดยที่แนวรุกแดนบนก็จะมีไรอันคริสตี้นะครับเล่นดิมเซนโคราฟากับเบนโดกนะฮะโดยที่ตัวความหวังสูงสุดของทีมในวันนี้ครับจะอยู่ที่สกอตแม็กโทมิเน่เลยครับที่กำลังเฉิดฉายอย่างรุนแรงเลยนะครับกับสโมสรนาโปลีในศึกเกาโชเซเรียอานะครับฤดูกาลนี้เนี่ยยอดรวมการทำประตูและแอสซิสต์นี่ก็คือ 6 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นั่นเองครับส่วนของหน้าตัวเป้าก็ใช้ไปลินดอนไดล่าตาข่ายนะครับ ด้านสลัตโกดาลิชนะครับนายใหญ่ของฝั่งโครเอเชียเนี่ยนะฮะมีปัญหาใน เรื่องของตัวผู้เล่น 2 คนนะครับนั่นก็คือโดมินิกลิวาโควิชนะครับนายทวารมือหนึ่งของทีมเนี่ยนะฮะรวมไปถึงอันเต้บูดิมีนะครับกองหน้าร่างยักษ์ของทีมครับติดโทษแบนทั้งคู่ครับวันนี้ไม่สามารถลงสนามได้นะครับ ก่อนในระบบ 3-4-2-1 นะครับจะมีเนดิลโกราโบโรวิชนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูแทนที่ของโดมินิกลิวาโควิชนะฮะแนวรับ 3 เซนเตอร์จะเป็นโจซิปซูตาโลดูเยชาลิตาซาแล้วก็ยอชโกกวาดิโอนั่นเองนะครับ ส่วน แดนกลางนะครับจะมีมาเตโอโควาชิตครับคุมเกมร่วมกันกับลูก้าโมดริชนะครับวิงแบ็กสองข้างเป็นบอนาโซซากับอีวานเปริซิชนั่นเองครับส่วนแดนหน้าก็จะมีอังเดรคามาริตมาตินบาตูรีน่านะครับทำเกมสนับสนุนกองหน้าอย่างอีกอร์มาตาโนวิชครับอันนี้ก็เป็นอีกนักเตะแนวรุกฟอร์มดีจากสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี้7ครั้งด้วยกันนะครับก็แบ่งกันชนะไปฝั่งละ2ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไป3เกมนั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับสกอตแลนด์เนี่ยอาการโคม่าจริงๆเลยครับนักเตะที่จะพึ่งพาได้ก็มีแค่สกอตแม็กโทมิเน่เพียงแค่คนเดียวนะครับด้านโครเอเชียเนี่ยนะฮะอาวุธดูจะเยอะกว่าครับฟอร์มช่วงหลังก็ดูโอเคกว่าด้วยนะครับมองว่าจะบุกมาเก็บชัยชนะกลับไปได้นะครับคู่นี้ให้เชียร์ที่โครเอเชียครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.5 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นอีกหนึ่งคู่ใหญ่ประจำค่ำคืนนี้นะครับการดวลกันระหว่างเดนมาร์กกับทีมชาติสเปนนะครับ ผลงานล่าสุดของทีมโคนมนะครับคือการเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์มา2-2นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยไม่ชนะใครใน2เกมหลังนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 21 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่กระทิงดุทีมชาติสเปนนะครับล่าสุดนี่ถล่มเอาชนะเซอร์เบียไปถึง3-0เลยนะครับเป็นการเก็บชัยชนะนัดที่ 6 ในรอบ 7 เกมหลังแบบที่ไม่แพ้ใครนะฮะปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 3 ของตาราง FIFA World Ranking นั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่มอร์เทนวิกฮอสนะครับนายใหญ่ของเดนมาร์กนะฮะก็ไม่มีปัญหาในการจัดทีมแต่อย่างใดนะครับจะมาในระบบ 3-4-2-1 แล้วครับกาสเปอร์ชไมเคิลรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับ3เซนเตอร์ประกอบไปด้วยวิกเตอร์เนลสันยานิกเวสเตอร์การ์ดแล้วก็โจอาคิมแอนเดอร์เซนนั่นเองนะครับ แดนกลางครับส่งให้มอร์เทนฮูมันนะครับคุมเกมร่วมกันกับเปียเอมิลฮอยเบิร์กจอมเก่านะฮะโดยที่วิงแบ็กสองข้างก็จะใช้เป็นแพทริกดอกกูนะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์บาร์ครับแนวรุกแดนบนครับมีคริสเตียนเอริกเซนเป็นตัวความหวังสูงสุดครับเจ้าของผลงาน7ประตู4แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนะฮะจะประสานงานกันกับอัลเบิร์ตกรอนเบกนะครับทำเกมสนับสนุนราสมุสฮอยลุนนั่นเองนะครับ ด้านหลุยส์เดลาฟวนเต้นะครับนายใหญ่ของทีมชาติสเปนนะฮะทีมชุดนี้ไม่มีลามินยามาลเปาตอเรสโรดี้แล้วก็ดานี่กาบาคาวนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งหมดเลยนะครับ การจัดทัพครับในระบบ 4-2-3-1 นะฮะก็จะเป็นดาวิดรายารับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอูไนซีมอนก็ยังไม่หายเจ็บกลับมานะฮะ แนวรับประกอบไปด้วยเปโดรปอโร ดานี่บีเบียนแล้วก็อาร์เมริกลาปอกนะครับส่วนแบ็กซ้ายก็จะเป็นมาร์กูกูเรยานั่นเองนะครับ แดนกลางครับให้ฟาเบียนรุยส์ครับคุมเกมร่วมกันกับมาตินซูบิเมนดี้นะครับในวันที่ไม่มีโรดี้ช่วยงานในแดนกลางนั่นเองนะฮะส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะมีดานี่โอโมครับเปรีแล้วก็ นิโก้วิลเลียมส์นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่อัลบาโรโมราตานั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 19 ครั้งของคู่นี้นะครับสเปนก็ถือว่าคมขาดนะฮะชนะไปได้ 14 ครั้งครับแพ้ไป 3 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 2 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้ครับเดนมาร์กไม่ชนะมา 2 เกมแล้วนะครับปัญหาคือเกมรับเสียง่ายนะฮะเจอกับทีมชาติสเปนเนี่ยฮะที่กำลังจัดจ้านมากๆแบบนี้นะครับมองว่าคงจะต้านไม่ไหวนะครับแนะนำให้เอาใจช่วยไปที่ทีมชาติสเปนดีกว่าครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.25 0.75 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมาในค่ำคืนนี้นะครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกกันอย่างต่อเนื่องกันไปเลยนะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์กับเซอร์เบียนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเสมอกับเดนมาร์กมา2-2นะครับเท่ากับว่าไม่ชนะใครมาตลอด 5 เกมหลังแล้วนะครับสำหรับทีมจากแดนนาฬิกานะฮะปัจจุบันครับรั้งอยู่ที่อันดับ 17 ของตารางฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งนะครับ ขณะที่ทีมชาติเซอร์เบียนะครับเกมล่าสุดที่โดนทีมชาติสเปนไล่ถล่มมาถึง3-0เลยนะครับเป็นการแพ้นัดที่ 2 ในรอบ 3 เกมหลังสุดนะครับ7 เกมหลังนี่ชนะได้แค่นัดเดียวนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 33 ของตารางฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่สวิตเซอร์แลนด์ของมูรัตยาคินนะครับทีมชุดนี้ก็ไม่มีมานูเอล อากันจีนะครับนิโก้เอเวดี เดนิสซาคาเรียแล้วก็ดานเอนดอยนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายทั้งหมดเลยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับ 3-4-2-1 ครับมีเกรกอร์โคเบลนะครับนายทวารจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยซิวานวิทเมอร์อัลเบนไฮดารีแล้วก็ริคาโดโรดิเกสนะครับ แดนกลางครับส่งให้กรานิตชาก้าคุมเกมกับเรโมฟอร์เลอร์นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์คู่กลางตัวเก่งเลยนะครับ2จอมเก่านะฮะจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็จากโบโลญญานั่นเองนะฮะส่วนวิงแบ็กสองข้างครับใช้เป็นฟาเบียนรีเดอร์แล้วก็มิเชลแอร์บิเชอร์นะครับส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะเป็นรูเบนวากาสประสานงานกับเซกี้อัมดูนี่ฮะส่วนหัวหอกตัวเป้าตัวความหวังสูงสุดในวันนี้ครับจะฝากความหวังเอาไว้ที่บริวเอมโบโลนะครับเจ้าของผลงาน 4 ประตู 5 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ด้านดราแกนสตอโควิชนะครับนายใหญ่ของทีมชาติเซอร์เบียนะฮะก็พร้อมจัดทัพลงสนามในระบบ 3-4-2 3-4-1-2 นะครับ โดยจะมียอเยเปโตวิชครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะฮะแนวรับประกอบไปด้วยสตาฮินยาเอราโควิชนิโคลามิเลนโควิชและก็สตราฮินยาพาฟโลวิชนะครับ แดนกลางครับซาซาลูคิชคุมเกมร่วมกันกับเนมันยามักซิโมวิชนะครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างจะเป็นคอสตานาเดลโควิชแล้วก็อเล็กซาแทซิชนั่นเองครับ เพลย์เมเกอร์ครับวันนี้ส่งให้ลาซาซามาซิชนะครับเดินเกมสนับสนุนคู่กองหน้าชุดเก่งเลยนะครับนั่นก็คือดูซานวาลาโฮวิชกับทางด้านของอเล็กซานดรามิโตรวิชนะครับสองคนนี้เนี่ยยิงรวมกันไปในฤดูกาลนี้ทั้งหมด26ประตูเขาให้แล้วนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้เนี่ยฮะปะทะกันมาแค่3ครั้งนะครับโดยเป็นสวิตที่ชนะไปได้2แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับสวิตเซอร์แลนด์ฟอร์มช่วงหลังนี่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับแต่เกมนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาได้ครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของเซอร์เบียที่แพ้นอกบ้านมา2เกมติดต่อกันแบบนี้คุณภาพตัวผู้เล่นโดยรวมก็ดูโอเคกว่าด้วยนะครับมองว่าจะสามารถมีลูกฮึดจนเก็บชัยชนะไปได้ในที่สุดนะครับคู่นี้แนะนำให้เชียร์ไปที่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.5 นั่นเองนะครับ คู่ที่ 5 ของเราในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นคู่สุดท้ายจากฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะฮะซึ่งก็เป็นการเจอกันระหว่างโรมาเนียกับโคโซโวนะครับ ฟอร์มล่าสุดของโรมาเนียนะครับเอาชนะลิทัวเนียไป2-1นะครับตอนนี้กำลังร้อนแรงมากๆนะครับชนะมา4เกมติดต่อกันแล้วนะฮะปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 43 ของตารางฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งนะครับ ขณะที่โคโซโวนะครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะไซปรัสไปถึง3-0ครับเป็นการเก็บชัยชนะ3นัดติดต่อกันนะฮะฟอร์มร้อนแรงเช่นกันครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 101 ของตารางฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่โรมาเนียเจ้าถิ่นนะฮะภายใต้การคุมทัพของนายใหญ่จอมเก่าอย่างมิเซียลูเชสคูนะครับ26 ผู้เล่นที่ติดทีมมาอยู่ในขุมกำลังชุดนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามี หน้าใหม่ 4 คนนะครับแต่ก็ยังมีตัวเก่าอย่างนิโคเลสเตนชูนะครับมิดฟิลด์กัปตันทีมเนี่ยพร้อมจะนำทัพนะฮะ ก็การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-3-3 นะฮะมีโฟลรินนิต้าครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วย นิคูซอบานชูอันเดรียบูก้าราดูดากูชินปราการหลังจากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับส่วนแบ็กซ้ายก็จะใช้เป็นอันเดรียราติอูนะครับ แดนกลางครับก็จะนำมาโดยกัปตันทีมนิโคเลสเตนชูนะครับอันนี้ก็เป็นตัวความหวังสูงสุดด้วยนะครับจะประสานงานเดินเกมร่วมกันกับมาริอุสมารินแล้วก็รัสวานมารินนะฮะโดยที่แดนหน้าครับก็จะเป็นวาเลนตินมิไฮล่าครับประสานงานล่าตะข่ายกับเดนิสดากุตแล้วก็เดนิสมานนั่นเองนะครับ ด้านฟรังโกโฟดาครับนายใหญ่ของโคโซโวนะครับวันนี้เนี่ยมีปัญหาในเกมรุกเลยนะครับเพราะว่ามิลอสลาชิก้านะฮะแล้วก็เออร์มาลครัสนิกินะครับ2มิดฟิลด์ตัวรุกของทีมเนี่ยนะฮะไม่ได้อยู่ในกลุ่มกำลังชุดนี้เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บครับเช่นเดียวกันกับเบอร์ซานซาลีนาแล้วก็แบ็กซ้ายจากสโมสรโคโลนอย่างเลิศปาการาดานั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามครับยังมีข่าวดีสำหรับฟรังโกโฟด้านะครับเพราะว่าได้ตัวเวดาดมูริกีนะครับดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาตินะครับกลับมาอยู่ในขุมกำลังได้ครั้งแล้วนะครับหลังจากที่พลาดการติดทีมชาติในช่วงเบรกเมื่อเดือนที่แล้วเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ การจัดทัพในวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 นะฮะจะมีอาริยเนตมูริตครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะฮะแนวรับประกอบไปด้วยรูดานี่ฟีดานอาลิติ กัปตันทีมอย่างอาเมียรามานี่นะครับแล้วก็เมอร์กิมวอยโวดาครับมิดฟิลด์คู่กลางครับใช้เป็นมูฮาเรมจาชารีนะครับประสานงานกับเวลอนไบริชาครับแนวรุกแดนบนก็จะเป็นซีเมียบีติกี้นะฮะโฟลรินมุสลิยาแล้วก็เอดอนเชโกวานะครับส่วนตัวความหวังสูงสุดก็จะฝากเอาไว้ที่จอมแกร่งอย่างเวดัตมูริกีนะครับเจ้าของผลงาน 28 ประตูจากการเล่นทีมชาติไป 56 เกมนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 3 ครั้งของคู่นี้นะครับก็เป็นโรมาเนียที่ชนะไปได้ 2 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งนะครับไม่เคยเสียท่าให้กับทางด้านของโคโซโวเลยนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของ 2 ทีมที่กำลังฟอร์มดีมากๆครับโรมาเนียได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์นะครับน่าจะดูดีกว่าพอสมควรครับแถมตอนนี้อยู่ในการดูแลของจอมเก่าอย่างลูเชสคูครับมองว่ามีโอกาสจะบทชนะไปได้ในที่สุดครับคู่นี้ให้เชียร์ที่โรมาเนียเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.5 นั่นเองนะครับ คู่ที่ 6 นะครับขอพาทุกท่านเปลี่ยนบรรยากาศไปลุ้นกันที่ฟุตบอลอเมริกาใต้กันบ้างนะครับก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับการเจอกันระหว่างอุรุกวัยกับโคลอมเบียนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของอุรุกวัยครับเสมอกับเอกวาดอร์มา0-0ครับเท่ากับว่าตอนนี้พวกเขาไม่ชนะใครใน 90 นาทีมาเป็นระยะเวลา 8 เกมติดต่อกันแล้วนะครับโดยที่ 4 เกมหลังสุดนี่ยิงประตูคู่ต่อสู้ไม่ได้ด้วยนะครับปัจจุบันครับรั้งอยู่ที่อันดับ 14 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่ทีมชาติโคลอมเบียนะครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะชิลีไปถึง4-0ครับเป็นการเก็บชัยชนะนัดที่ 2 ในรอบ 3 เกมหลังครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 10 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นอุรุกวัยของมาเซโล บีเอลซานะครับก็มีข่าวดีแล้วครับที่โทษแบนของดาร์วินนูนเยสนะครับในเรื่องของการก่อความวุ่นวายระหว่างเกมนะฮะซึ่งโดนแขวนโดย CAS มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับจัดการได้ ยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเท่ากับว่าดาร์วินนูนเยสนี่พ้นมลทินนะครับแล้วก็จะสามารถลงสนามได้ตามปกติในวันนี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับดาร์วินนูนเยสนะครับเป็น1ใน 7 ผู้เล่นอุรุกวัยเลยครับที่ สะสมใบเหลืองเกือบจะครบโควต้านะครับถ้าเกิดจะโดนถ้าโดนจดชื่ออีกในเกมนี้เนี่ยมีโอกาสจะติดโทษแบนในเกมต่อไปนะครับส่วนเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยนะฮะที่สำคัญสำคัญเลยนะครับก็มีมานูเอล อูกาเต้นะครับซานติโก บวยโนนะฮะนายตันนานเดสแล้วก็โฮซี่มาเรเคเมเนสครับพวกนี้นี่ก็ มีการคาดโทษอยู่เช่นกันนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-3-3 ครับก็มีเซคิโอโรเช่นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยมาเทียโซลิเวล่าโฮเซ่มาเรคิเมเนสซานติโกบวยโนแล้วก็เกียโมวาเรรานะครับ แดนกลางครับส่งให้เฟเรโกบาลเบเด้ครับคุมเกมร่วมกันกับมานูเอลอูกาเต้แล้วก็โรดิโกเบนตันกูนะฮะโดยที่แนวรุกแดนบนครับจะเป็นการประสานงานกันระหว่างฟาคุนโดเปเลสตรีนะครับ ดาวินนูนเยสครับซึ่งจะเป็นตัวความหวังสูงสุดด้วยนะครับแล้วก็อีกฟากหนึ่งจะเป็นมักซิมิเลียนอาราโฮนะครับอันนี้ก็เป็นริมเส้นจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะครับในเกมถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับ ขณะที่เนสตอร์ ลอเรนโซนะครับนายใหญ่ของฝั่งโคลอมเบียเนี่ยนะฮะ จะไม่มีหลุยส์ซิเทรานะครับแนวรุกจากสโมสรบอร์นมัธนะครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ได้ถอนทัพกลับทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะฮวนกาบาวครับฟูลแบ็กจากสโมสรยูเวนตุสนะครับก็เพิ่งจะมีข่าวร้ายครับจากการที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดนะครับจากในช่วงที่เข้ามาเก็บตัวที่แคมป์ทีมชาตินะครับได้ขอถอนทัพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะเดียวกันนะฮะเจฟเฟอร์สันเลอมายาเซอร์อัสปริยาพวกนี้เนี่ยก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บเช่นกันนะครับ การจัดทัพของโคลอมเบียครับในระบบ 4-2-3-1 นะฮะจะมีคามิโลวากาสรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยดาเนียลมูนยอสดาวินซอนซานเชสจอห์นลูซิมี่แล้วก็โยฮันโมฮิก้านะครับแดนกลางครับก็จะเป็น2ตัวเก่งเลยครับริชาร์ดลีออสกับมาเตอุสอูริเบนะฮะส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะเป็นจอห์นอาริอัสฮาเมสโรดิเกสแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดณนาทีนี้นะครับจะอยู่ที่หลุยส์ดีอาร์ตครับเจ้าของผลงานการมีส่วนกับ11ประตูไปแล้วนะครับในฤดูกาลปัจจุบันฮะส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นทางด้านของจอห์นดูรันนะครับที่ฟอร์มร้อนแรงกับแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้รับหน้าที่ผลิตสกอร์นั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 22 ครั้งของคู่นี้นะฮะอุรุกวัยชนะไปได้ 10 เกมครับเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 7 นัดนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับอุรุกวัยเนี่ยนะฮะกำลังขาลงอย่างหนักเลยนะครับเกมลุกนี่ยิงประตูไม่ได้มา 4 เกมหลังแล้วนะฮะด้านโคลอมเบียฟอร์มดีกว่าพอสมควรครับทีเด็ดเต็มทีมไปหมดครับมองว่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยฮะคู่นี้ให้เชียร์ไปที่โคลอมเบียดีกว่าครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.25 นั่นเองนะครับ คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับก็ยังอยู่กันที่โซนอเมริกาใต้นะครับเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับการเจอกันระหว่างเปรูกับทางด้านของชิลีนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของเปรูครับก็แพ้ให้กับบราซิลไป0-4นะครับเป็นการแพ้นัดที่ 3 ในรอบ 5 เกมหลังนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 38 ของตารางฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งนะฮะ ขณะที่ชิลีครับเกมล่าสุดก็โดนโคลอมเบียถล่มมา4-0นะครับเป็นการแพ้มา 4 นัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ยิงประตูไม่ได้ใน 2 จาก 4 เกมหลังครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 53 ของตารางฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ฮอร์เคฟอสซาติกันก่อนนะครับก็วันนี้เนี่ยเรนาโตตาเปียกับโยชิมาโยตุนนะฮะซึ่ง มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับก็ยังไม่สามารถจะกลับมาลงสนามให้กับทีมชาติได้นะครับโดยที่รายหลังอย่างโยชิมาโยตุนเนี่ยนะฮะไม่ได้ให้กับทีมชาติมาเป็นระยะเวลากว่า 1 ปีแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับอีกหนึ่งตัวเก่าของทีมเนี่ยนะฮะจะพร้อมกลับมาช่วยทีมครับนั่นก็คือเปาโลเกเรโรนะครับดาวเตะวัย 40 ปีเนี่ยจะสามารถอาจจะมีโอกาสได้กลับมาเล่นให้กับทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะตั้งแต่ศึกโกปาอเมริกาในซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ การจัดทัพครับในระบบ 3-5-2 ครับเปโดกาเยเซ่รับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยหลุยส์ ซับราม กาลอส ซัมบราโน มิเกล ราโฮนะครับส่วนแดนกลางครับก็จะเป็นเซโกเปนย่านะฮะเฮซุส กาสติโย โอลิเวอร์ ซอนเน่แล้วก็วิงแบ็กสองข้างเป็นเล็กซานเดอร์ กาเยนส์นะครับแล้วก็หลุยส์ แอดวินกูรานะฮะด้านบนครับก็จะส่งให้เอริสัน ฟลอเรสครับล่าตะข่ายร่วมกันกับจาลูก้า ลาปาดูล่านั่นเองนะครับ ด้านริคาโด กาเรกานะครับนายใหญ่ของฝั่งทีมชาติชิลีเนี่ยนะฮะก็จะไม่มีเอริกปูก้านะครับแล้วก็ดาริโอ โอซาริโอนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายนะครับก็ทำให้เป็นสภาพบังคับให้กาเรกานี่ต้องแก้ปัญหาด้วยการไปเรียกให้อาร์ตูโรวีดาวนะครับดาวเตะวัย37 ปีนะครับกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการกลับมาครั้งแรกในรอบปี 2024 เลยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับอเล็กซิส ซานเชสเนี่ยดาวเตะที่ลงสนามให้กับทีมชาติมากสุดยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับขณะที่เบนเบเรตันดีอาร์ตก็ไม่ได้ติดทีมชาติชุดนี้เนื่องจากฟอร์มฝืดเหลือเกินครับก็ทำให้ในแดนหน้าวันนี้จะเป็นเอดูโรวากาสรับสัมปทานในการล่าตะข่ายเหมือนเดิมนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 24 ครั้งของคู่นี้นะครับก็เป็นชิลีที่ทำได้ดีกว่าครับจากการชนะไปได้ 15 นัดครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ให้กับเปรูไป 7 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเปรูเวลาที่ได้เล่นในบ้านนี่ถือว่าแกร่งมากๆเลยนะครับ2เกมล่าสุดนี่โชว์ให้เห็นเลยนะครับโชว์เห็นศักยภาพเลยนะฮะเพราะว่าเก็บมาได้4คะแนนครับทั้งที่ว่าเจอกับคู่ต่อสู้แข็งๆอย่างทั้งโคลอมเบียและก็อุรุกวัยนั่นเองนะครับ ด้านชิลีเนี่ยอาการโคม่ามานานมากแล้วนะครับและดูแล้ววันนี้ไม่น่าฟื้นครับก็น่าจะเป็นเปรูที่ชนะไปได้แหละครับให้เชียร์ไปที่เปรูเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.25 นั่นเองนะครับ สรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับมองกันไปที่โครเอเชียครับสเปนสวิตเซอร์แลนด์โรมาเนียโคลอมเบียและเปรูนะครับส่วนคู่ VP ของเรานะครับใครที่อยากจะ ได้ของดีนะครับก็ต้องเข้าไปในกลุ่มของเรานะครับกับ @zeanmhee98 นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ นอกจากเรื่องของบทวิเคราะห์วิจารณ์แล้วนะครับเรายังมีกิจกรรมดีๆในการทายผลฟุตบอลนะครับก็คือคู่หลักของเราในวันนี้โปรตุเกสกับโปแลนด์เนี่ยแหละนะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับไปทายลงในช่องคอมเมนต์นะฮะถ้าทายถูกก็ลุ้นไปเลยอ่ะก็รับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาเยอะๆนะครับ